สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Sportbar News ค่ะวันนี้มาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2022-2023 ในสัปดาห์จากนัดตกค้างค่ะ และสำหรับผลการแข่งขันเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ 4 พฤษภาคม 2566 ค่ะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนก็เปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 1-0 และจากผลการแข่งขันในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะก็ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พลาดมาในเกมเมื่อคืนนี้นะคะและ 5 นัดหลังสุดค่ะชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 แต่พวกเขาก็ยังคงอยู่ในอันดับที่ 4 โดยลงแข่งไป 33 นัดมี 63 คะแนนนำลิเวอร์พูลทีมอันดับ 5 อยู่ 4 คะแนนและลงแข่งน้อยกว่าอยู่ 1 นัดทำให้ทีมปีศาจแดงยังคงได้เปรียบพลพรรคหงส์แดงในการลุ้นทำอันดับสำหรับพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ค่ะส่วนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนค่ะที่ได้อเล็กซิส แม็กอัลลิสเตอร์กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาที่ทีมปีศาจแดงสนใจคว้าตัวมาร่วมทีมในฤดูกาลหน้าเป็นฮีโร่ยิงจุดโทษในนาทีที่ 90+9 ช่วยให้ทีมเก็บ 3 คะแนนสำคัญในบ้านได้สำเร็จค่ะทำให้พวกเขาชนะมา 2 นัดติดต่อกันและขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 6 โดยลงแข่งไป 32 นัดมี 55 คะแนนตามหลังแมนยูทีมอันดับ 4 อยู่ 8 คะแนนแต่ว่าลงแข่งน้อยกว่าอยู่ 1 นัดนะคะและตามหลังลิเวอร์พูลค่ะทีมอันดับที่ 5 อยู่ 4 คะแนนแต่ลงแข่งน้อยกว่าอยู่ 2 นัดก็ทำให้ทัพนกนางนวลค่ะกลับมามีลุ้นทำอันดับไปเล่นในฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าอีกครั้งค่ะ และสรุปตำแหน่งดาวซัลโวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 หลังจบการแข่งขันในสัปดาห์นัดตกค้างนะคะโดยยังเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะที่ในสัปดาห์นี้ทำเพิ่มได้อีก 1 ประตูรวมทำไปแล้ว 35 ประตูค่ะและจากผลงานการทำประตูในตอนนี้นะคะก็ทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่ทำประตูสูงสุดในพรีเมียร์ลีกต่อ 1 ฤดูกาลจึงถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากสำหรับกองหน้าผู้นี้ค่ะ ตามมาด้วยแฮร์รี่เคนจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะรวมทำไปแล้ว 25 ประตูอีวานโทนี่กองหน้าดาวรุ่งจากเบรนท์ฟอร์ดรวมทำไปแล้ว 20 ประตูโมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูลที่ในสัปดาห์นี้ยิงได้ 1 ประตูและเป็นประตูชัยช่วยให้ทีมเก็บ 3 คะแนนสำคัญได้สำเร็จรวมทำไปแล้ว 18 ประตูและมาคัส แรดฟอร์ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะรวมทำไปแล้ว 16 ประตูและนี่ก็เป็นทั้งหมดของผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 ในสัปดาห์นัดตกค้างที่ Sportbar News จะมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ